It's not a game, it's a rage thing.
นี่ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ SR โชคชัยก็มาเป็นบางส่วนแล้วนะครับ จอดอยู่ที่ปั๊มปตทนะ เพราะว่ารวมทีมนะยังไม่ครบกันนะครับ อันนี้ก็ช่างพจน์นะครับจาก SR โชคชัยนะครับ ไปฮะเดี๋ยว ทีมงานพร้อมแล้วก็เราก็จะ เดินทางกันนะครับ สักครู่แล้วกัน
พี่มีไขควงปะ
โอ้ต้องรถ service อยู่ไหนอ๋อมี
แสดงว่าขันไม่แน่น
อยู่ในกล่องนะ พอดีนี่ไงได้กิน
เอาไฟแช็กมาจุดดูครับ
โอ้ งามไส้เลยเด้ ก็ยังว่าอยู่ผมยื่นอยู่ผมได้
ไอ้พวกก็มือไวจุดจริงอ่ะ
ไม่คิดอะไรอ่ะเฮ้ยไหนดูดิ ปัดบันงามไส้แล้วคันมือเลยคันนี้ น้ำมันหยดน้ำมันหยดเดี๋ยวนี่ ก็มีบ้างนะครับ การเดินทางก็ประมาณนี้นะครับ อุปสรรคมันมีอยู่แล้วนะครับ จะน้อยจะมากเราก็ ต้องเจอนะครับตอนนี้ก็มีรถ service มาด้วยช่างพจน์มาไม่ต้องกลัว ยังไงก็ต้องไปถึงทุกคัน อันนี้ก็ เพื่อนเราเหมือนกันนะครับ SR ที่หนองสะเดานะครับ เดี๋ยวจะล่วงหน้าไปก่อนนะกับคลาสสิกไบค์อีกประมาณสัก 4-5 คันนะครับ
ดูแลน้องดูแลน้อง
ได้ครับนำน้องไปก่อน เดี๋ยวพี่ตามไป ชมรมอนุรักษ์รถโบราณนะครับหนองสะเดานะครับ อยู่ที่หนองแคนะ เพื่อนๆเราทางนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่งาน
เดี๋ยวจะจัดงานไวๆนี้นะครับ ประมาณปีหน้า ประมาณต้นปีหน้า
ปีหน้า ได้นะครับ ฝากไว้นะครับ เดี๋ยวจัดงานเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยว inform ไปนะครับ ติดตามได้
มาช่วยกันช่วยกันบุญ 100%ครับ
มาช่วยกัน พี่ดีมเราก็แต่งตัวเต็มนะครับ ไปนะครับ เดี๋ยวพี่ตามไปออกไปก่อน
ยังไงก็ทัน
ยังไงก็ทันใช่ไหม หนองแคเหมือนกัน เพื่อนๆกันนะครับ ไปครับเจอกันครับ มาทีมงาน SR โชคชัยนะครับ นี่ ร่วมเดินทางกันวันนี้นะครับ กับพี่อั๋นฮัลโหล say hello หน่อย ตอนนี้เราก็มาประมาณสัก เหลืออีก100 กว่าโลนะครับ ตอนนี้เราก็แวะเติมน้ำมันกันก่อนนะ เพราะว่าเราไม่ชินเส้นทางนะครับ เดี๋ยวเราไม่รู้นะว่าข้างหน้ามันจะมีปั๊มน้ำมันหรือเปล่านะครับ เหลืออีก100ประมาณ120 130โลนะครับ ใช่ครับ100ฟโล เท่าไหร่แล้วเนี่ยตอนนี้ เที่ยงคืนแล้วนะครับ GPS บอกว่าเราจะถึงที่นู่นประมาณ 1:30 ไม่ได้นะเจอปั๊มลองจัดก่อน ตอนนี้เราก็ มาถึงแล้วนะครับที่
เขื่อนศรีนครินทร์
เขื่อนศรีนครินทร์นะตรงนี้มันเป็นเราเช็คอินสนามกอล์ฟนะครับเขื่อนศรีนครินทร์ โหตอนนี้ก็เท่าไหร่แล้วพี่อาน 2:30
ตี 2ไหม
02:35
2:36แก่เนี่ยเรา แก่หนึ่ง ก็ครบแล้วนะครับทีมงาน
ตรงไหนอะ
เดี๋ยวเราต้องหาที่กางเต็นท์นะครับแล้วก็ พักกันก่อนนะคืนนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเช้าเรา ค่อยมาเดินชมบรรยากาศนะครับอาจจะไปหาที่เที่ยวแถวๆนี้นะครับ นี่ขนาดเรามาไวนะดูข้าง โหสถานที่มัน โคตรใหญ่เลยนะผมว่าผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะครับครั้งแรก โอเคนะครับเพื่อนๆไปครับเดี๋ยว หาที่กางเต็นท์ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับสถานที่คร่าวๆนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ที่กางเต็นท์กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป say hello ยูทูบเบอร์โอ้ยูทูบเบอร์มีเขามีอันนี้ใช้อะไรเป่าอาจารย์
ลมเลย
เอามาจากไหนอะ
สูบ ที่พดนี่
อ๋อ ดีดีอย่างงี้ก็นอนนิ่มเลย
หลับสบาย
จักบาทเนี่ย
ตัวนี้นะ
แมน
200
เหรอ
200กว่าบาท
โอ้ดีเว้ยเข้าท่าเข้าท่า นี่นะครับบรรยากาศกางเต็นท์กลางคืนตอนนี้ก็ กี่โมงแล้วครับ
3:35
3:35นะครับ เราก็เอารถไปจอดรวมกันไว้ด้านล่างนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยขยับนะ เราก็ใช้ ร่มไม้นะครับเป็นจุดกางเต็นท์นะครับ แล้ว
เป็นตัวครอบ ครอบให้เหมือนกันเลย สวัสดีครับผม วันนี้
เครื่อง CB อ่ะ
Kickstart400 กับ ขี่เที่ยวเลี้ยวไปประกายนะครับ เรา มาร่วมงานวินเทจนะ อีกสักพักหนึ่งเราจะ ไป
จบกัน
สัมภาษณ์เพื่อนที่มาร่วมงานกัน นะไปเก็บภาพบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ Kickstart400 กับขี่เที่ยวเลี้ยวไปประกายนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอ บรรยากาศที่งานกัน Let's go.